Wanpen มีเพลงมาฝากนะคะยังไงก็ให้เพื่อนๆทนฟังนี้นะคะเพลงนี้ก็มีความหมายแล้ว Wanpen ก็จะมาขอร้องนะคะ ขอร้องด้วยแล้วก็ขอร้องด้วยนะคะเชิญรับฟังค่ะ รนเกล้าเผ่าไทยศูนย์รวมใจคนไทยทั้งชาติขออภิวาทเบื้องบาทองค์ภูมิพล ชาวไทยไพร่ฟ้า ชาวประชายากจนยากจนจริงๆค่ะแล้วยากจนเยอะมากเลยนะคะส่งห่วงกังวล ดังหยาดฝนชโลมพื้นลา ถ้าเกิดในหลวงทรงเป็นห่วงประชาชนที่ยากจนจริงๆในหลวงทรงไม่เอาเงินเดือนบ้างไม่ได้เหรือเพคะเพราะในหลวงก็เป็น กษัตริย์ที่ร่ำรวยอันดับหนึ่งของโลกนิตยสารฟอร์บนิตยสารเกนเน็ตบุ๊กแล้วก็หนังสือพิมพ์มิลเลอร์ของชาวต่างชาติของชาวอังกฤษก็ลงไว้นะคะเป็นหลักฐานว่าในหลวงร่ำรวยทรงพระร่ำรวยและทรงพระมั่งคั่งอันดับหนึ่งของโลก ไม่มีกษัตริย์ชาติไหนที่เทียบติดนะคะเพราะว่าห่างกันมากในหลวง ก็แค่ไม่เอาเงินเดือน 10,000 เงินเดือนที่ประมาณ1ปีปีละ 17,000 ล้านเนี่ยก็เอาเงินตรงนี้นะคะเอามาสร้างโรงเรียนสร้างโรงพยาบาลดีๆ แล้วก็ให้ประชาชนได้รักษาฟรีได้เรียนฟรีแล้วก็ได้ ดูแลคนเฒ่าคนแก่ เงินเดือนคนแก่นะคะที่ Wanpen คิดว่าเหมาะสมนะคะคนจะที่ 12,000 นะคะก็คือว่าประมาณวันละ300กว่าบาทนะคะ ก็พอดีพอมีพอกินให้คนแก่ตรงนี้บ้างเพราะว่า แล้วก็ช่วยคนชราแล้วก็คนพิการแล้วก็เด็กที่ไม่มีใครดูแลนะคะประเทศไทยมีคนจนเยอะมากเลยนะคะคน60กว่าล้านคนน่ะถึงในหลวงจะแจกทุกคนนะคะครอบครัวละ1ล้านเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ 1% ของเงินในหลวงที่มีอยู่เลยนะคะแต่พวกเราก็ไม่ได้อยากได้ตรงนั้นนะคะขอแค่ในหลวงไม่เอาภาษีของพวกเราที่มีที่ปีละ 17,000 ล้านนี่นะคะเอามาคืนสู่ประชาชนนะคะในรูปจ้างบุคลากรเพิ่มนะคะจ้างหมอให้หมอได้มีเงินเดือนดีๆให้เท่ากับ โรงพยาบาลเอกชนจ้างหมอดีๆจะได้อยู่ช่วยประชาชนด้วยนะคะแต่หมอดีๆเดี๋ยวนี้ไปอยู่โรงพยาบาลเอกชนหมดเพราะว่าหมออยู่กับถ้าอยู่โรงพยาบาลรัฐบาลหมอก็จนอีฉันก็เข้าใจนะคะแล้วก็ครูก็เหมือนกันนะคะก็เพิ่มเงินเดือนให้ครูเยอะๆหน่อยนะคะครูจะได้ไม่เป็นครูผีเสื้อนักเรียนผีสิงไปขายแอมเวย์ไปขายมิทีนนะคะจะได้มีสมองมาช่วยสอนเด็กๆให้เด็กฉลาดขึ้นนะคะจะได้ไม่แบบไม่ใช่ใจจดใจจ่อว่าถ้าจะซื้อรถสักคันครูเป็นหนี้เป็นสินจะซื้อบ้านสักคันครูก็เป็นหนี้เป็นสินไปทั้งชีวิตอย่างเงี้ยครูก็ไม่มีสมาธิในการเลี้ยง สอนเด็กนะคะแล้วก็งบลับของ ทหารต่างๆนะคะ ก็ลดลงบ้างนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันไม่มีรบราฆ่าฟันกันที่ไหนหรอกนะคะ กองทัพไทยนะคะ มีแสงยานุภาพอันดับ 5 ของโลกเชียวนะคะ มีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเห็นไหมว่าไปซื้อเรือดำน้ำนะคะ ซื้อมาดูปะการังหรือไม่ทราบเหรอคะ ก็คือตรงนี้เป็นเงินของประชาชนทั้งหมดนะคะ แค่ว่า ในหลวงกับลูกน้องนะคะไม่เอาเงินของประชาชน เงินที่ในหลวงมีอยู่แล้ว พวกเราก็ไม่ไปยุ่งก็ได้นะคะ แต่ถ้าไม่เอาเงินภาษีของพวกเรา ไปให้เงินเดือนของในหลวง แล้วก็ไม่ให้ไปให้งบรับของทหารเนี่ย ซึ่งมีมูลค่ามหาศาลมากมายเนี่ย เอามาสู่ประชาชน ตรงนี้วันเพ็ญจะเชื่อนะคะว่าเป็นหยาดฝนชโลมพื้นหล้านะคะ จริงๆค่ะนะคะวันเพ็ญก็ขอร้องนะคะ บางคนก็บอกว่าเนี่ยพูดอย่างนี้ก็ผิดมาตรา 112 ใช่ค่ะ ประเทศไทยนะคะ พูดอะไรก็ไม่ได้ขอร้องอะไรไม่ได้นะคะ อยู่ประเทศไทยนะคะ ห้ามถามห้ามสงสัยนะคะ แล้วต้องโง่นะคะ ถึงจะเป็นคนดีนะคะ สวัสดีค่ะ